สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้น เรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปให้ได้ความยาวอยู่ที่8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แล้วให้พับลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็วางลงไปค่ะ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่2ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่1เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่3ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านช่องที่1มาค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านนะคะ เริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ ให้นำปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลือง ปลายริบบิ้นเราทะลุออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้เส้นสีขาวจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ
สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองหรือใต้ล่างเส้นสีขาวนะคะ
ให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ
ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ
บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ
ก็จะได้กลีบดอกแบบนี้นะคะ
ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมา ต่อมาเส้นที่เราทำเส้นต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้ดึงออกมาค่ะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาคือเส้นสีเหลือง เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราเอาสีขาวหลบมาค่ะ นี่ค่ะ เอาหลบมาทั้งสองเส้นนะคะ เส้นสีเหลืองที่เราจะทำให้ชี้ขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นให้พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลือง กลีบดอกสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงออกมา ลักษณะของกลีบดอกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงกลางจะออกนูนๆนะคะ ต่อมาเส้นที่สองเส้นต่อมา เส้นสีขาวค่ะ เส้นนี้ค่ะ เอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นที่เราจะทำค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ตรงกลางกลีบจะนูนๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อมาคือเส้นที่สามเมื่อกี้เราทำสีขาวไปแล้ว ต่อไปเป็นสีเหลืองค่ะ เอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นที่เราจะทำค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะนี่ค่ะ ตรงกลางกลีบดอกให้นูนๆแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย เส้นสีขาวพาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะนี่ค่ะหนึ่งเส้นแล้วนะคะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองค่ะก่อนที่จะดึงนะคะสีเหลืองให้ดันกลีบดอกสีขาวขึ้นแล้วดึงออกมาค่ะนี่ค่ะ ต่อมาค่ะ ก่อนที่จะดึงเส้นสีขาวนะคะให้ดันกลีบดอกสีเหลืองขึ้นแล้วดึงขึ้นมาค่ะนี่ค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะก่อนที่จะดึงกลีบดอกสีเหลืองให้ดันสีขาวขึ้นมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ